ไหม ปกติไหม
ไปมั้งเสียงไมค์มันใกล้ไปไม่ได้ดู
ปกติไหม
เรียน
ปกติ
หลอนหลอนไฟหน้าหมดแล้วตอนนี้
ยังคะบอกบอกน้ำหนักแล้วนะ
โอเค โอเค ใช่
มีสำหรับ
สิบเอ็ดกิโลเจ็ดค่ะ
สิบเอ็ดกิโลเจ็ด
เสียงแตกๆเสียงสั่นๆโยนบ้านเขียวโยนบ้านเขียวเครื่องร้อนตลอดถ้า iPhone อ่ะร้อนไม่ได้เลย
สามสี่ สามสี่เจ็ดสี่ครับ
เท่าไหร่นะคะ
สามสี่เจ็ดสี่
สามสี่เจ็ดสี่
สามสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
สามสี่เจ็ดสี่สามสี่เจ็ดสี่เอาสามสามศูนย์ศูนย์
สามสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋า
สามสามศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์ค่ะแม่
ใครรับ พิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
สามสามศูนย์ศูนย์เอาเอาดึงออก สามสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ น้ำฝนอยู่ตรงนั้นนะพูดได้เอาเสียงดังหน่อย
สามสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ รับไปสามลูกกลมๆสวยๆเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเสียบใหม่อีกทีนึงนะ
ไม่ใช่มันเกี่ยวกับเครื่องร้อน เบอร์ไม่ต้องไม่ต้องเสียบไม่ต้องเสียบ
แต่แต่
สามสามศูนย์ศูนย์ค่ะสามสามศูนย์ศูนย์ สามสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางสามสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะคะ ดังไหม
ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะจ๊ะ
ได้อยู่ ดัง ชัดขนาดนี้อ่ะชัดขนาดนี้ไม่ดังยังไงสามสามศูนย์ศูนย์นะแม่สามสามศูนย์ศูนย์รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย อย่าให้ดูว่าทุเรียนเรามันฉ่ำขนาดไหนใครเข้ามาแล้วเขาจอเขาใจให้ด้วยนะเขาจอเขาใจให้หนูนิดนึงเขาจอเขาใจให้หนูนิดนึงนะแม่สวัสดีตอนกลางคืนสวัสดีตอนกลางคืนนะคะหมอนทอง เนื้อหนึ่งจันทบุรีหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีการันตีด้วยคุณภาพนะคะสวัสดีตอนสามทุ่มนะแม่มาตอนสามทุ่มใครยังไม่หลับใครยังไม่นอนใครยังไม่ง่วงอยากได้แบบไหนอะไรยังไงก็บอกมาอยากได้แบบไหนอะไรยังไงก็บอกมาเสียงโอเคหรือยังกดหนึ่งมาให้หนูหน่อยกดหนึ่งมาให้หนูหน่อยนะแม่นะเปิดรหัสแรกเอาไปเลยแบบสามลูกใครที่ เอฟ ตอนกลางวันไม่ทันใครที่ เอฟ ตอนกลางวันไม่ทันอยากบอกว่าทุเรียนเซตนี้สวยมากเป็นหมอนทองเกรดแบบส่งออกกันเลยทีเดียวแหละบอกเลย ภูแน่นๆใหญ่ๆภูแน่นๆใหญ่ๆไซส์แบบบะอึบบะอึบเลยรับพิมพ์รับนะจากเท่าไหร่นะน้ำฝน
จากเท่าไหร่คะ
สามสี่เจ็ดสี่ครับ
สามสี่เจ็ดสี่เราให้เหลือเท่าไหร่
สามสามศูนย์ศูนย์จ้ะ
สามสามศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์เอาแค่นี้พอสามสามศูนย์ศูนย์
พร้อมเดินทางแล้วนะจ๊ะ
พร้อมเดินทางนะสามสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางเลยเอาแบบพร้อมเดินทางสามสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางสวัสดีค่ะรอดูทุกวันสวัสดีพี่ทองจันทร์มีคนบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอยากได้แบบสองลูกสวยๆเอาเขาขอสองลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงให้ลูกหนึ่งเดี๋ยวเอาลงให้ลูกหนึ่ง แม่มาเราตามใจเราตามใจลูกค้าอยู่แล้ว
บอกกติกาเขาหน่อย
แต่บอกก่อนนะว่าทุเรียนเราทุเรียนเราสวยมากเป็นหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีเท่านั้นราคาไอ้พาราที่บอกไป
หกกิโลเก้าค่ะ
เป็นราคาพร้อมดูแลหลังการขาย
หกกิโลเก้านะจ๊ะ
นะคะ เจออ่อนเจออ่อนเจอเน่าก็เอาลูกใหม่ไปเลย
สองศูนย์สามหนึ่งครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
สองศูนย์สามหนึ่ง
สองศูนย์สาม หนึ่งสองศูนย์สามหนึ่งเอาหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พอ
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางค่ะ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พอค่ะคุณพี่อะไรที่บอกว่าเอาเมื่อกี้ละข้างหลังอย่าคุยนะเพราะมันไม่มีไมค์แล้วเดี๋ยวมันจะอันนั้น
ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
หนึ่ง ได้ค่ะเอาหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พอ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ค่ะแม่เอาไปหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นรับมาแล้วค่ะคนแรกเลยพี่อู๊ดพี่อู๊ดเนี่ยก็คืออยู่ตั้งแต่ตอนกลางวันเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อู๊ดเตรียมแคปนะพี่อู๊ดนะ
พี่อู๊ดแคปแล้วกดหนึ่งเลยจ้ะ
พี่อู๊ดแคปแล้วกดหนึ่ง
แคปให้เห็นรหัสด้วยนะจ๊ะแคปให้เห็นรหัสด้วยนะ
รหัสเออหนูอย่าลืมกล่องที่ลูกค้าทักไปไม่ถูกนะเดี๋ยวจะได้อ่านชื่อเผื่อเขาไม่รู้นู่นนี่นั่นอะไรโอเคพี่อู๊ดพี่อู๊ดแคปยางกดหนึ่ง
พี่อู๊ดแคปแล้วกดหนึ่งเลยจ้ะ
พี่อู๊ดมาค่ะพี่อู๊ดมาค่ะ รูปสีแดงนะคะรูปสีแดงนะถ้ากดเข้าไปบ้านเขียวบ้านเขียวรูปสีแดงแดง
มาแล้วครับ
มาแล้วโอเคค่ะ
โอเคจ้ะต่อไปเลยจ้ะ
ต่อไปเลยไปต่อไปเลยแม่นี่เห็นไหมสองลูกสวยๆลูกสวยมาก
เจ็ดกิโลเก้าค่ะสองกล่อง
เจ็ดกิโลเก้าจ้ะสองกล่องนะจ๊ะ
ใครไม่ทันเมื่อกี้อ่ะ ใครไม่ทันเมื่อกี้
สอง สองสี่หนึ่งศูนย์ครับ
สองสี่หนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งศูนย์เอาสองสองศูนย์ศูนย์พอ
สองสองศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะ
สองสองศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางรับพิมพ์รับค่ะ
ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยค่ะรับพิมพ์รับช้อมพร้อมชื่อเล่นค่ะพี่อัมมี่ค่ะปิดที่พี่อัมมี่ค่ะ พี่อัมมี่เตรียมแคปค่ะ
พี่อัมพี่อัมมี่แคปแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะแคปให้เห็นรหัสด้วยนะ
และอย่าลืมไปบ้านหลังคาเขียวกันนะใครที่มาซี
ไม่เอฟเล่นนะ
เอฟ แล้วไม่ไปบ้านเขียวเรามีชื่ออยู่นะที่จะไม่ได้ F ครั้งต่อไปนะคะ ไม่ไปบ้านเขียวกันแต่ว่ามีไม่เยอะนะคะส่วนใหญ่กราบขอบพระคุณลูกค้ามากก็คือ F แล้วก็ไปจ่ายปัจจัยกันเรียบร้อยนะคะ
เจอปัจจัย
พี่อัมมี่กดหนึ่งโอเคต่อไปเลยค่ะพี่อัมมี่ขอบพระคุณค่ะทุกคนขอเคาะจอเคาะใจให้หนูสักนิดนึงได้ไหมอะใครเข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจให้แพรรี่หน่อยได้ไหมอะ
โอเคจ้ะต่อไปเลยจ้ะ
อยากเห็นคนเคาะจอเคาะใจให้พี่แพรรี่หน่อยได้ไหมคะให้น้องแพรรี่นะมาเลย
แปดกิโลหนึ่งค่ะ
แปดกิโลหนึ่งสองกล่องนะจ๊ะ
มีแต่ลูกสวยๆภูเน้นๆภูเต็มๆ
สองสี่หกหกครับ
สองสี่หกหกสองสี่หกหกเอาสองสามศูนย์ศูนย์ค่ะ
สองสี่หกหก สองสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยจ้ะ
สองสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางค่ะแม่พิษพิษโลกสามสี่วันค่ะเดินทางสามถึงสี่วันพิษโลกเดินทางสามถึงสี่วัน
ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยจ้ะ
พิษโลกเดินทางสามถึงสี่วันค่ะ
พี่อามี่เอาอีกเหรอ
พิษโลกสามถึงสี่วันค่ะแม่
พี่อามี่เอาอีกเหรอ
พี่อัมมี่เอาอันที่สองเหรอ พี่อัมมี่เอาอันนี้เหรอคะหรือว่ายังไง เอาอีกรหัสหนึ่งใช่ไหมจ๊ะพี่อัมมี่อีกรหัสหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวรอพี่อัมมี่พี่อัมมี่เอาอีกรหัสหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
รับเพิ่มครับรับเพิ่ม
ฮะ
เขาบอกรับเพิ่มค่ะ
โอเครับเพิ่มลูกสวยพี่อัมมี่ได้ไป
พี่อัมมี่นะ
ใช่
ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยไซส์นี้เป็นไซส์ส่งออก
พี่อัม พี่อัมมี่แคปแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะแคปให้เห็นรหัสนะ
แต่ไม่เห็นรหัสนะพี่อัมมี่ ไปพี่อัมมี่จ๋ามาเลย
อ่าไปเลยจ้า
โอเค
ไปเลยค่ะ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปเลยจ้า
ต่อไปเลยจ้าขอสองลูกสวยๆโอ้โห ใครอยากได้สามลูกหนึ่งลูกหรืออะไรยังไงบอกได้นะคุยกันหน้าไลฟ์ได้เลย
แปดกิโลหนึ่งค่ะ แปดกิโลหนึ่งนะจ๊ะสองกล่องใส่สองกล่องนะจ๊ะ
ใส่สองกล่องนะ
สองสี่หกหกครับ
อะไรนะ
สองสี่หกหก
สองสี่หก
เมื่อกี้เราขายเท่าไหร่นะ
ค่ะ สองสามศูนย์ศูนย์
สองสี่หกหกเอาสองสามศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมค่ะ
สองสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลย
สองสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางเป็นหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีนะคะหมอนทองเกรดดีพันพันบุรีค่ะ
จ้า
จันทบุรีค่ะไม่ใช่พันบุรีพันจันทบุรีค่ะหมอนทองต้องหมอนทองจันทบุรีเท่านั้นนะคะที่อื่นไม่กล้าการันตีไม่กล้าไว้ใจต้องหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรีสั่งจากแพรรี่มีบริการดูแลหลังการขายแน่นอนค่ะ
พันบุรี
จ่ายจบจ่ายเจ็บจบไม่ต้องมายุ่งยากวุ่นวายนะคะได้กินทุเรียนเนื้อดีแน่นอนคัดเนื้อมาให้แล้วทุกลูกลูกไหนมีปัญหาได้ไปแอดมินดูแลหลังการขายไม่มีเทลูกค้าไม่ทิ้งลูกค้าร้านเราไม่ทิ้งไม่เทลูกค้า สองสามศูนย์ศูนย์
สองสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางจ้ะ
สองสามศูนย์ศูนย์แล้วแม่พร้อมเดินทางสองสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางค่ะคุณแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อมาเลยค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อมาเลยค่ะสองสามศูนย์ศูนย์ค่ะ จากสองสี่ จากสองสี่เท่าไหร่นะ
จาก
สองสี่หกหกครับ
จากสองสี่หกหกจากสองสี่หกหกเหลือสองสามศูนย์ศูนย์ค่ะแม่รับพิมพ์รับมาเลยรับพิมพ์รับใส่ชื่อรับพิมพ์รับใส่ชื่อสองลูกนี้ใหญ่มากน้ำหนักเกือบแปดโลทุเรียนแก่จัด
ใส่ชื่อเล่นด้วยนะคะ
นะ
พี่จ๋ารับพิมพ์รับถ้ารับ
หมอนทองแก่จัดๆเลยรับรับพิมพ์ชื่อเล่น
ถ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะจ๊ะ
นะ อันนี้ทุเรียนอะไร
ถ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะจ๊ะพี่จ๋า
จันทบุรีอ่านไหนลองชิมหน่อยพันจันทบุรีสองค่ะ
ชะนีชะนี
รับพิมพ์รับค่ะ
ชะนีปนหมอนนะ
พี่จ๋าถ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่น
ชะนีสอง
รับพิมพ์รับนะอ่าอืม
นะ
บอสไม่โชว์เลยโอ้โห
อืมอืมเอาโทรอันนี้มันไม่ใช่หมอนทอง
ชะนีชะนีปนหมอน
อันนี้มันไม่ใช่ของที่เราขาย
อ๋อขอโทษ
อืม
พี่จ๋าถ้ารับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นนะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นโอนบ้านบ้านเขียวเท่านั้นค่ะ
ตะกร้าไม่มีครับ หึ
ขอชื่อเล่นค่ะแม่ อืมอร่อย
พี่จ๋าขอชื่อเล่นด้วยนะขอชื่อเล่นด้วยนะ
รับพิมพ์รับมาเลยแม่รับพิมพ์รับมาเลยขอชื่อเล่นค่ะ
กินอะไรเกรงใจแม็กด้วยเจ๊
สองสามศูนย์ศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์ อืม อืม
อืม
อืม
กิน
อืม
กินยั่วคนในไลฟ์อ่ะ
สองสามศูนย์ศูนย์ค่ะ ทุเรียนจันทบุรีคือ number one หมอนทองเกรดเอแม่พิมพ์มาเลยรับพิมพ์รับค่ะ พี่อะไรที่พิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาให้หนูหน่อยไป สองสามศูนย์ศูนย์จากสองสี่เท่าไหร่นะ
สามพันว่ะ
สองสี่หกหกค่ะ
สองสี่หกหกครับ
จากสองสี่หกหกเหลือสองสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางแล้วนะคะ
โอ้สามพันเลยเว้ย
ใส่กล่องปุ๊บพรุ่งนี้เดินทางทันทีเลยค่ะ รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาค่ะรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นพี่แอมมี่ขอบคุณค่ะ
อัมมี่
พี่แอมมี่ขอบคุณค่ะสองรหัสเลยกราบขอบพระคุณมากนะคะที่อุดหนุน น้ำตาลขึ้นไม่เป็นไรค่ะนานๆกินทีตายไปไม่ได้กินนะ ตายไปจะเป็นเป็ดไม่ได้กินทุเรียนนะ เดี๋ยวจะทำมีมเป็ดไม่ได้กินทุเรียน อืม
พี่จ๋าใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมาเลยนะ
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นมานะแม่นะมาเลย
สองสามศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะพี่จ๋า
ถ้าใครเอาถ้าใครเอานะ คนดูเยอะแบบนี้ จากสองสามศูนย์ศูนย์ซึ่งลดแล้วจากสองสี่สี่
สองสี่หกหก
สองสี่หกหกเอาไปเลยสองสองศูนย์ศูนย์
โอ้โห
เอาไปเลยสองสองศูนย์ศูนย์จากสองสี่สี่หก
สองสอง สองสองศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางนะจ๊ะ
สองสองศูนย์ศูนย์พร้อมเดินทางราคานี้จบแล้วไม่มีลดกว่านี้แล้วค่ะ
ใครรับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นด้วยนะจ๊ะลูกค้า
รับพิมพ์รับพร้อมชื่อเล่นเลยเอาไปแค่สองสองศูนย์ศูนย์
จ้า
ลูกใหญ่มากสองลูกนี้ไซส์เกือบแปดโลอ่ะ คิดดูแปดโลด้วยนะคะแปดโลเกินนิดหน่อยด้วยเอาแค่สองสองศูนย์ศูนย์นับครั้งที่หนึ่งไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาลูกอื่นขึ้นลูกอื่นขึ้นนะคะแต่ไม่ได้ราคาลดแบบนี้ แต่ไม่ได้ราคาลดแบบนี้บอกให้ อืม เดี๋ยวเอาลูกอื่นขึ้น